พุทธศาสนาคืออะไร อย่างคนฝรั่งฝรั่งประเทศทั้งหลาย เวลาเขาพูดถึงศาสนาต่างๆก็ อาจจะถามตั้งแต่ว่าศาสนาคืออะไร ฝรั่งก็มักจะบอกว่าเป็นเฟซ <laughs> เป็นความเชื่ออะไรเนี่ย พุทธศาสนานี่เราชัดนะ เพราะว่าติโสสิกขาสกลังสาสนัง อันเนี้ย เป็นคำตอบเลยพุทธศาสนาคืออะไร ติโสสิกขาก็ไตรสิกขา การศึกษาสามหลักเนี่ย ไตรสิกขาการศึกษาสามหลักสกลังสาสนัง เป็นพระศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นจบ ใช่ไหม พุทธศาสนาคืออะไร คือการศึกษาเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นตอบง่ายเลย พุทธศาสนาไม่ใช่เฟซ พุทธศาสนาท่านบอกให้พิสูจน์ จะไปเฟซจะไปพิสูจน์อะไรอ่ะ นะ ใช่ไหม ภาษาพระพุทธเจ้าตรัสถามพระสารีบุตร ว่า ธรรมะนี้เป็นอย่างงี้งี้ ท่านว่ายังไง พระสารีบุตรก็ ทูลว่า ก็เป็นอย่างงี้งี้อ้าวก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัส พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าที่เธอพูดนี่เพราะเชื่อเราหรือ พระสารีบุตร เขาไม่ใช่อย่างนั้นอะ อ้าวแล้วเป็นยังไง ก็ เพราะว่า ข้าพระองค์ก็ได้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเหมือนที่พระองค์ตรัส <laughs> ก็หมายความว่าไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าก็ ยอมรับเลยดีนี่แหละถูกต้อง เพราะอสัตโตอกตัญญูจะใช่ไหม <laughs> อสัตโต พระอรหันต์ก็เป็นอสัตโต ก็คือไม่ต้องมีศรัทธาใช่ไหม พระอรหันต์เนี่ยหมดศรัทธาแล้ว <laughs> ถ้าพูดเป็นเล่น พระอรหันต์คือใครคือผู้หมดศรัทธาแล้ว นี่พูดแบบสำนวนแบบ แกล้งพูด คือไม่ต้องมีศรัทธา ไม่ต้องมีความเชื่อมันเห็นด้วยตนเองเป็นผู้ประจักษ์ ที่ประจักษ์ก็เพราะจบการศึกษา ไม่ต้องศึกษา พระพุทธศาสนาก็ คือการศึกษาอย่างที่บอกเมื่อกี้ ติโส สิกขา สกลังสาสนัง การศึกษาสามหลักหรือไตรสิกขา เป็นพระศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ ที่เท่านี้สกลังเลย แล้วก็ ข้อความเนี้ย มาในคัมภีร์ต่างๆเยอะแยะหมดสัก10 กว่าแห่ง แต่ว่าเปลี่ยน ถ้อยคำบ้างเช่นว่า แทนที่จะเป็นติโส สิกขา สกลังสาสนัง